สวัสดีเพื่อนๆอีกแล้วครับผม ตู้บลูทูธของเรามาอีกแล้วฮะ นี่มาสามสีเลย <coughs> มี สีเหลือง แล้วก็สีดำสองใบ เป็น สองจุดหนึ่ง หมดนะฮะผม นี่แบรนด์เรา เป็กปองซาว สามใบ สามแบบ สามสไตล์ แต่ราคาเท่ากันนะฮะ ราคา ใบ สามพันเก้าร้อย เหมือนเดิม <coughs> เสียงผมอาจจะแหบหน่อย เหมือนเดิมครับผมวัดแบต สวิตช์ปิดเปิด ส่วนอันนี้ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ใบสีดำ วัดแบต เหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ จะเป็นสีดำ ขอบตรงนี้ จะเป็นสีเงินนะ ขอบเงิน แล้วก็ลายหน้าผ้าก็เป็นลายสีดำ คล้ายๆ แล้วก็สติกเกอร์โลโก้ ยี่ห้อแบรนด์ก็จะเป็น <coughs> จะเป็น mirror สีทองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า mirror นะครับเพื่อนๆ คล้ายๆกระจกอะ แต่ว่าเป็นพลาสติกเป็น mirror ส่วนมาดูดำอีกใบหนึ่ง ส่วนดำตัวนี้ก็ จะไม่มีขอบนะ จะไม่มีขอบเหมือนตัวนี้ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าจะมีแถบข้างล่างตรงนี้ จะมีแถบข้างล่างตรงนี้เป็น mirror สีทองเหมือนกัน เงาวับ เงาเงาเลยแหละ เงาเงาที่สวย <coughs> จะไม่มีทอง จะไม่มีขอบ สเปคเดียวกันนะผม สามใบนี้ สีเหลือง สีดำ สองใบ เมื่อวานก็รีวิวสีขาวให้ดูแล้วใบหนึ่ง สีขาวก็รอ รอตัดโลโก้นะฮะ ลูกค้า นี่ อันนี้ลูกค้าก็จะเอาโลโก้เป็นชื่อของตัวเองไง เราก็จะตัด โลโก้ตรงนี้มาติดให้ตรงนี้ ปั๊บ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลือง มากับ สีกล้วยหอมเลย สีกล้วยหอมนู่น ต้นกล้วยอยู่นู่น สีกล้วยหอมก็สวยเหมือนกันเพื่อน ส่วนขอบทองตรงนี้จะติดตัดเป็นขอบทองให้ ขอบทอง รอบ รอบตู้เลย ลายหน้าผ้าลายเดียวกันหมดเลย <coughs> ยังไม่มีลายหน้าผ้าแปลกๆ เดี๋ยวจะมีลายหน้าผ้าแปลกๆ ถ่ายให้ดูเพื่อน เป็นไง ความงามของมัน เรื่องเสียงไม่ต้องพูดถึงนะผม ลูกค้าหลายท่านสั่งไปฟังแล้วก็ ออเดอร์ต่อเนื่องเลย ส่วนนี้ก็หูจับมัน ประกันหกเดือนเหมือนเดิมครับผมพร้อมส่งครับวันนี้ สามใบไอ้สี่ใบดีกว่า วันนี้ส่งใบมีใบสีขาวเมื่อวานด้วยยังไม่ได้ส่ง <coughs> น่าจะส่งวันนี้รอตัด รอกัดกัดชื่อกัดโลโก้ คือ ส่วนโลโก้ตัวนี้เราเอาเครื่องตัวนี้ตัวนี้กัดนะเพื่อนๆเครื่อง ซี เอ็น ซี ตัวนี้กัด กัดเองหมด กัด อยากได้ชื่ออะไรกัดได้หมดอะ ดูมุมนี้มั้ง โอ้สามชั้น แจ๋วแจ๋วเลย แต่ส่วนตัวผมชอบใบแบบนี้มากกว่านะที่มันไม่มีขอบนะ ผมว่ามันดูแบบคลาสสิกดี ดูเท่ดี สีเหลืองก็สวยสีดำก็สวย รับประกันหกเดือนเหมือนเดิมครับผม ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็สวยนะเพื่อนๆ จริงเนี่ยมุมนี้ก็สวย แจ๋วเลยมุมนี้ เห็นโลโก้ชัดแจ๋ว โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมเอ่อ subscribe ผมด้วยนะฮะ ติดตามไว้เลยเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆผมจะอัปเดตให้ดูฮะ ไม่แน่อาจจะมีการแจก ตู้ เกิดขึ้น แต่ การแจกเนี่ย ก็คือแจกประจำนะแจกในเพจ <coughs> ในเพจ ในเพจนี้เลย เราจะแจกประจำ ช่วงเทศกาลช่วง อะไรอย่างเงี้ย ให้เพื่อนเข้าไปดูแล้วก็กดติดตามไป เล่นกิจกรรมได้ฮะทายรางวัลสองตัว แต่จะแจกตอนไหนก็บอกอีกทีหนึ่งฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม